มันถือจังหวะที่เป็นช่วงที่ดีมากในเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติที่คุณจะมีนะคะ
ครับ อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์
อาจารย์หมื่นครับ
อาจารย์ศรีค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ ท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาและก็ราศีมังกรเลยค่ะ
ชาวราศีมังกรคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีมังกร ท่านคือชาวลัคนาราศีมังกรครับ แคปชั่นของชาวราศีมังกรประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ เดือนเก้า
เดือนเก้า วันนี้ที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอย
ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะอาจารย์จะเหมือนนะ
อืมครับ
ถ้ามองเนาะ เหมือนมันมีความแบบน่าอิจฉาน่าภาคภูมิใจนะแต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ชาวลัคนาราศีมังกรน่ะ
อืม ครับ
เป็นคนที่
อือฮึ
เหน็ดเหนื่อยนะ
ครับ
ทำงานอะไรที่แบบทำทุกอย่างหรือเหน็ดเหนื่อยทุกอย่างหรือทำตลอดเวลานะคะ
อือฮึ ครับ
มีความอดทนสูงมากนะคะ
ครับ
สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรหวังนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะบอกเลย มีเกณฑ์สมหวังหรือสมปรารถนานะคะ
อือฮึ
เพราะงั้นเรื่องแรกนะคะ
ครับ
มีเกณฑ์ มีโชค มีลาภใหญ่นะซึ่งต้องบอกกันว่าเกณฑ์โชคลาภใหญ่ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็จะแยกย่อยออกไปอย่างเช่น
อืมครับ ครับ
ใครอย่างที่บอกนะคะ ที่มุ่งหวังอยากได้ทรัพย์ อยากมีบ้าน
อืมครับ
อยากมีคอนโด อยากซื้อรถนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นมูลค่าสูงๆนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคาดหวังไว้แล้วเนี่ยมีโอกาสมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่อดทนรอคอย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะ
ครับ
เป็นช่วงจังหวะที่คุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณจะได้รับนะคะอย่างเช่นผ่านอนุมัตินะคะ
ครับ
อาจจะมีโอกาสได้ย้ายได้เปลี่ยนได้ปรับได้เซ็นสัญญาได้นู่นได้นี่นะคะ
อืมครับ
มันถือจังหวะที่เป็นช่วงที่ดีมากในเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติที่คุณจะมีนะคะ
ครับ อืม
สองนะคะ ถ้าเป็นแนวงานสมมติอ่าเป็นแนวงานที่แบบว่ามีกิจการหรือมีงานหรือคอยงานที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้ในเรื่องงานก็เป็นจังหวะที่โดดเด่นเช่นเดียวกัน
อือฮึ
คุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะงานที่ข้องเกี่ยวกับการติดต่อ งานที่ต้องมีเขาเรียกว่ามีสายสัมพันธ์หรือมี partner มีหุ้นส่วน หรือว่ามีแนวโน้มของอ่ามีมูลค่าใหญ่ๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้ คุณจะได้รับการเขาเรียกอนุเคราะห์หรือปรับเปลี่ยนหรือปูทางให้คุณไปสู่งานที่โดดเด่นแล้วงานนั้นมีมูลค่าสูง จะทำให้เราสมมติคุณอยากได้งานนี้มากและมูลค่าสูง
อืมครับ
ช่วงจังหวะนี้นะพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรก็จะแนะนำชักจูงหรือ อนุมัติหรือให้โปรเจกต์นี้ให้งานคุณนะคะโปรเจกต์นี้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าบริษัทของคุณจะได้รับอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะงั้นถือว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นนะคะในเรื่องงานที่มีเกี่ยวกับการโปรเจกต์ใหญ่ๆหรืองานใหญ่ๆมูลค่าทรัพย์เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องที่สองนะคะก็คืองานนะคะเรื่องต่อไปนะคะอย่างที่บอกนะคะชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านเนาะอาจารย์จเหมือนก็อาจจะมองว่า
ครับ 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 ครับ
อยากไปอยู่ในแบบอยากไปอยู่ที่นั่นอยากไปทำอันนั้นอยากไปอยู่ในมุมนี้นะบางคนอยากได้งานแบบนั้นนะคะอยากย้ายไปอยู่สถานที่แบบนี้ที่มันแบบว่าเอ้ยบ้านโอเคอยู่ในเขตที่แบบดีปลอดภัยหรูนะคะชาวลัคนาราศีมังกรก็มีโอกาสนะคะจะได้ไปสถานที่ดีๆนะคะหรือมีสังคมที่โอเพนมากขึ้นเปิดมากขึ้นคุณจะได้รับโอกาสนะคะการที่อยู่ในสังคมดีหรือรับโอกาสจากสังคมนั้นๆจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จหรือเป็นที่ยอมรับในสังคมรวมทั้งนะคะอาจจะได้ต่อยอดจากสังคมนั้นหรือสังคมนั้นมาต่อยอดในงานในธุรกิจหรือในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะอันนี้คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับจากสังคมในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านจังหวะนี้ก็ต้องเปิดตัวนะคะโอเพนคุณทำงานอะไรอยู่นะคะคุณอยากทำอะไรคุณอยากได้อะไรนะคะคุณก็ต้องมีการให้คนอื่นเขารับรู้นะคะเขาจะได้คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับดวงของคุณนะคะซึ่งถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ อืม ครับ อืมครับ การเปลี่ยนแปลงในแง่ของสังคมและการงานของชาวราศีมังกรเนี่ยมันจะมาพร้อมกัน
อืม ใช่ค่ะ
ครับ การเปลี่ยนในด้านหนึ่งไม่ว่าในแง่ของงาน มันก็จะถูกดึงไปให้เปลี่ยนในแง่ของสังคมด้วย
อืม
การเปลี่ยนแปลงในแง่ของสังคม มันก็จะถูกดึงให้มาปรับมาเปลี่ยนในแง่ของงานด้วยเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จคู่กัน
ใช่
แต่ในมุมกลับกัน ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเปลี่ยนแล้วชาวราศีมังกรไม่เปลี่ยนอันนั้นอ่ะจะเข้าหัวข้อของการเตือนละ
อ่า
นะครับ
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนาะก็อย่างที่บอกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอ่าอีกมุมหนึ่งที่อาจารย์ศรีมองอย่างที่อาจารย์จะเหมือนพูดเนาะคือบางทีเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะ
ครับ ครับ
โอกาสดีๆจังหวะดีๆงานดีๆหรือเงินดีๆถึงจะเข้ามาหานะคะซึ่งถ้ามองถึงเรื่องเงินนะคะชาวลัคนาราศีมังกรช่วงจังหวะนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ drop นะคะถือว่า
ครับ อืม ครับ
ยังเป็นคนที่แบบว่าช่วงจังหวะนี้การเงินถือว่าดีเลยแหละนะคะก็คืออ่าสะสะสมทรัพย์ไว้พอสมควรซึ่งอย่างที่อาจารย์ศรีบอกไว้ในในเรื่องแรกนะคือสะสมทรัพย์จนสามารถที่จะมีหลักทรัพย์ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยนะคุณบริหารจัดการเงินดีๆเหอะนะคุณมีโอกาสนะหรือถ้าใครยังบอกเอออาจารย์ยังไม่ยังไม่อยากได้หลักทรัพย์หรืออะไรอะอย่างน้อยๆคุณก็มีทรัพย์หรือมีเงินนะอยู่ในบัญชีที่แบบ
ครับ ครับ อืม ครับ
มากพอก็แล้วกันที่คุณจะอุ่นใจได้นะถือว่าเป็นคนที่ช่วงนี้การเงินก็โดดเด่นนะเป็นพิเศษเลยนะเก็บเงินได้เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าอะช่วงนี้ยังไม่ได้อยากมีทรัพย์อะไรอาจารย์อ่ะคุณเก็บเงินไปเลยค่ะคุณต่อยอดธุรกิจเก็บเงินไปเลยคุณสามารถมีเงินนะคะเก็บในบัญชีเก็บในบ้านในช่องเนี่ยถือว่าจำนวน
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าถือว่าเยอะพอสมควรนะอาจารย์ศรีมองนะคะ
ครับ อืมครับ
เรื่องที่ต้องระมัดระวังบ้างอาจารย์เสมิญนะคะ
ครับ
มีอะไรที่แบบว่ามองแล้ว อืม มันควรจะต้องเซฟหน่อยนะ
อ่ะ อืม เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องเงินอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับว่า
อืม
ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ
ใช่ค่ะ
ในเดือนนี้นะครับแต่คราวนี้อย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรของชาวราศีมังกรค่อนข้างชัดเจน
ใช่ อืม
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องที่อยู่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่นั้นมันมีผลกับการเงินค่อนข้างชัดเจน
อืม
ช้อยแรกชาวราศีมังกรที่ยังไม่อยากปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของสังคมหรือที่อยู่
อืม
คุณจะต้องปรับเปลี่ยนเงิน ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเงินปรับเปลี่ยนแนวทางหรือวิธีการในการเก็บเงิน
อืม ค่ะ
โยกจากบัญชีหนึ่งไปไว้บัญชีหนึ่ง
อืม
โยกจากบัญชีออมทรัพย์ไปบัญชีฝากประจำ
อืม
โยกจากบัญชีออมทรัพย์ไปซื้อสลากซื้อกองทุน
อืม
เป็นการปรับรูปแบบของการเงินใช่
เทคนิค เทคนิค
หรือไม่อย่างนั้นแล้วถ้าท่านมีแพลนเกี่ยวกับการโยกย้ายสังคมเปลี่ยนจากเช่าบ้านหลังนี้ไปเป็นหลังนี้เปลี่ยนจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่หมู่บ้านนี้เปลี่ยนจากบ้านเช่าไปเป็นบ้านซื้อ
อืม อืม
อ่ากับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงสังคมในแง่ของการงาน
ค่ะ
ชาวราศีมังกรร้อยทั้งร้อยผมกล้าพูดว่าร้อยทั้งร้อยในเดือนกันยายนมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับสังคมการงานค่อนข้างชัดเจน
อืม อืม
บางคนเคยทำงานอยู่บ้านอาจจะต้องไป เอ่อเข้าที่ทำงานหรือว่าเข้างานมากขึ้น
อืม
บางคนที่ทำอยู่ในที่ทำงานอาจจะต้อง แบกงานกลับมาทำที่บ้านมากขึ้นไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
อืม
คนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะรับจ็อบรับโปรเจกต์รับงานฟรีแลนซ์รับงานพิเศษเพิ่มเข้ามา ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งมีการปรับการเปลี่ยนการเพิ่มเข้ามาแน่นอนแต่แค่ให้รู้ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาหรือสิ่งที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนในเดือนกันยายนนี้
อืม
เป็นผลดี ต่อให้พ้นกลางเดือนตุลาไป ทุกอย่างต้องกลับไปอยู่ในสภาพเดิมแต่ณขณะนี้ดวงเราควรเปลี่ยนดวงเราควรปรับเราปรับแล้วไง
อืม อืม อืม
ตอนนั้นจะกลับไปอยู่ในสภาพเดิมหรือว่าเปลี่ยนถาวรก็เป็นผลดีกับเราแบบต่อเนื่องเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรนะครับถึงคราวปรับภาวะสิ่งแวดล้อมบังคับให้เราปรับหรือเอื้ออำนวยให้เราปรับเราควรจะปรับปรับเล็กปรับน้อยก็ยังดีปรับนิดๆหน่อยๆก็ควรปรับในทางกลับกันถ้าเราไม่ยอมปรับเลยต้องบอกก่อนนะว่าชาวราศีมังกรดาวประจำตัวเขาเป็นดาวเสาร์เนาะมันปรับเปลี่ยนอะไรมันค่อนข้างยากฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยฉันไม่ปรับหรอกฉันไม่เปลี่ยนหรอกให้ฉันเดินทางเหรอฉันไม่เดินทางหรอกฉันอยู่ของฉันอย่างเงี้ยฉันสบายใจดีแล้ว
อืม อืม อืม
บอกได้เลยครับมันมันมันจะเป็นปัญหาในอนาคต
อืมมันจะหนักอึ้ง
นะครับ อืมมันจะหนักมากในอนาคตนะครับเพราะว่า ดาวเขาเอื้ออำนวยให้เราปรับให้เราเปลี่ยนแค่เรารู้ว่าเออว่ะ
อืม
เราเปลี่ยนสักหน่อยมันก็ไม่ได้เสียหายนะ
อืม
มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ปรับทริคในการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆแค่นี้ มันไม่ได้เดือดร้อน มันไม่ได้กระทบกระเทือนส่วนอื่นๆของชีวิตเราเลย
อืม
ปรับไปเถอะ
อืม
เออไม่เชื่ออาจารย์หมื่นก็เชื่ออาจารย์ศรีก็ยังดีนะครับ
อืมหรือหรือบางคนหรือบางคนยกตัวอย่างนะ
อย่างน้อยๆอืม ฮะ
อ่าบ้านก็มีแล้วอาจารย์รถก็ครบแล้วคุณก็ไปซ่อมบ้านซ่อมอะไรนู่นนี่นั่นปรับเออต่อเติมนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะเออหรือที่ทำงานมันโอเคแล้วอาจารย์ก็จัดโต๊ะจัดนู่นนี่นั่นไป
อืมต่อเติมซะหน่อยอืมครับ อืม หรือมันดีอยู่แล้ว งาน perfect อยู่แล้วงานดีอยู่แล้ว
อืม
บ้านรถที่อยู่ดีอยู่แล้ว ไม่รู้จะตบจะแต่งจะเติมจะเสริมอะไร
อืม อืม
โยกย้ายที่นอน เปลี่ยนที่นอน
อืม
ไม่มีจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนครบทุกห้องแล้วอาจารย์ เอา
อืม
ไปนอนโรงแรมไปนอนรีสอร์ทออกต่างจังหวัดเปลี่ยนที่นอนบ้างก็ยังดีมันเป็นช่วงที่เราควรจะปรับจะเปลี่ยนนะครับ
อ่าถูก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนจะเดินทางด้วยอ่ะเออ
ใช่ ต่อมาก็คือในเรื่องของการสื่อสารการเจรจานะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรก ก็คือ
อืม
ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนกันยานะครับ
อืม
การสื่อสารการเจรจามีโอกาสที่จะผิดพลาดค่อนข้างสูง ที่มันมีโอกาสผิดพลาดเพราะว่า มันต้องได้คุยเยอะต้องได้เจรจาเยอะต้องได้ติดต่อคนนู้นคนนี้เยอะ
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะผิดที่จะพลาดได้
ลืมบางทีก็ลืม
ใช่บางทีมันมีโอกาสที่จะประมาทที่จะตกหล่นได้แต่ว่า
อืม
ความประมาทความตกหล่นนั้นจะมาส่งผลในช่วงปลายเดือนเพราะฉะนั้นเราควรจะรอบคอบควรจะรัดกุมตั้งแต่ต้นเดือน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีปัญหาหรือเสียหายในช่วงปลายเดือนนะครับ
อืม จะได้ไม่ผิดพลาด
ใช่ สุดท้ายก็คือสุขภาพนะครับ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับดวงตาค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
ตาเจ็บ ตาอักเสบ ตาบวม อุบัติเหตุเกี่ยวกับดวงตา หัวใจ หน้าอก ระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสะโพกท้องน้อย
อืม
นะครับ มีการบาดเจ็บ การเจ็บป่วยเกี่ยวกับพื้นที่บริเวณตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะอยากได้บ้านอยากได้รถนะสมหวังนะคะในสิ่งที่คุณต้องการทุกสิ่งอันค่ะ
ครับ อืม ครับ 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 วันนี้ที่รอคอยสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ท่านกำลังรอคอยอะไรอยู่ รอคอยมานานแค่ไหนก็ตาม ขอให้สำเร็จภายในวันนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับ ท่านสามารถติดตามและติดต่อได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะแล้วก็ร่วมสนับสนุนช่องของเราด้วยการกดขอบคุณทางช่อง YouTube แล้วก็ส่งดาวทาง Facebook ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ